สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับมาพร้อมกับของสวยๆเช่นเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่อง กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลามีอัปเดตนะครับก็จะได้รับชมก่อนใครสำหรับวันนี้นะครับจะมีของชิ้นไหนที่ถูกใจพี่ๆบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆพร้อมๆกันเลยครับ จี้ดาราเพชรงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่68ตังค์แบ่งเป็นเพชรตรงกลางนะครับเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นเพชรเกสร1เม็ดขนาดประมาณ12ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก70เม็ดรวม56ตังค์น้ำหนักรวม 8.21 กรัมหน้ากว้าง 3.2 คูณ 3.2 เซนติเมตรราคาขายเพียง 16,900 บาท งานสวยมากๆเลยหวานแบบงานเก่าขนาดกำลังดีนะครับตัวเพชรก็เล่นไฟวิบวับแบบเพชรเหลี่ยมเก่างานดีน่าสะสมกด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สร้อยคอช่อดอกไม้ตุ้งติ้งประดับไพลินงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินไทยน้ำหนักรวม 5.26 กรัมความยาวสร้อย 16.5 นิ้วปรับได้เป็น 15.3 นิ้วราคาขายเพียง 14,900 บาทงานน่ารักมากๆเลยนะครับเป็นงานสร้อยคอเส้นเล็กๆแล้วก็ประดับด้วยไพลินสีเข้มๆใส่ยังไงก็ดูน่ารักนะครับใช้งานกันได้กับหลายๆโอกาสในวันเบาๆวันสบายๆงานเก่าแต่ออกแบบมานะครับได้อย่างร่วมสมัยทำเป็นช่อดอกไม้แล้วก็จะมีตัวตุ้งติ้งเพิ่มความน่ารักให้กับชิ้นงานนะครับพี่ๆที่ชอบงานทองชอบงานพลอยงานชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารักชิ้นนี้น่าซื้อน่ามีไว้ใช้หรือให้เป็นของขวัญก็ได้ครับ กำไลพลอยสลับสีนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยพลอยหลากสีนะครับน้ำหนักรวม 44.06 กรัมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 5.5 เซนติเมตรราคาขายเพียง 105,000 บาทคุ้มมากๆเลยนะครับกับ ตัวทองนะครับที่แน่นหนาแล้วก็แข็งแรงใช้ทองเยอะตัวล็อกนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตัวเรือนเนี่ยจะสวยแล้วก็โดดเด่นด้วยการใช้นะครับอัญมณีหลากชนิดหลากสีแล้วก็หลายรูปทรงมาประดับประดา จับเรียงเป็นชิ้นงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะครับขนาดหน้ากว้างของตัวหน้ากำไลเนี่ยก็กำลังสวยส่วนสภาพโดยรวมของชิ้นงานนะครับอยู่ในสภาพที่ดีตัวเรือนแน่นหนาดีไม่บางนะครับแล้วก็ ไม่บุบบี้เวลาใส่ขึ้นหน้าข้อมือนะครับจะได้หน้ากว้างแบบนี้ชัดเจนครับก็คือเป็นขนาดที่กำลังสวยไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กบอบบางงานแบบนี้ซื้อแล้วได้ใช้บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่แบบติดข้อมือใช้ในหลายๆกิจกรรมหรือแม้กระทั่งนะครับจะหยิบมาใช้ในโอกาสสำคัญๆต่างๆก็ได้กด CF ได้เลยครับ แหวนโอปอลประดับเรือนเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยโอปอลเอธิโอเปียขนาดถึง 8.88 กะรัตประดับเพชร 115 เม็ดรวม 2.30 กะรัตน้ำหนักรวม 11.19 กรัมขนาดแหวน 60 ราคาขายสุดคุ้ม 75,000 บาทคุ้มมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานสวยหวานน่าซื้อน่าใช้น่ามีไว้ประดับนิ้วจริงๆครับตัวโอปอลเม็ดยอดนะครับจะเป็นโอปอลน้ำนมเป็นโอปอลเอธิโอเปียสีขาวนะครับแล้วก็จะมีเหลือบหลากสีแบบที่พี่ๆเห็นเลยเวลาตัวโอปอลโดนแสงไฟก็จะ มีตัวเหลือบนะครับเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้กับชิ้นงานส่วนตัวเรือนทำเป็นเรือนดอกไม้ประดับด้วยเพชรเรือนฉลุละเอียดดีแล้วก็เพชรขาวเล่นไฟดีเวลาใส่ก็จะได้หน้ากว้างนะครับแบบเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลยพี่ๆหลายท่านนะครับชอบงานแหวนวงใหญ่ชอบงานแหวนที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้ววงนี้ราคาคุ้มแล้วก็ได้ความหวานด้วย CF ได้เลยครับ จี้เพชรฉลุลายงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับ64 เม็ดรวม 82 ตังน้ำหนักรวม 4.57 กรัมหน้ากว้าง 2.5 คูณ 3.2 เซนติเมตรราคาขายเพียง 12,900 บาทงานชิ้นนี้นะครับถูกมากๆแล้วก็เป็นงานเก่าอีกด้วยตัวเรือนมีการฉลุลวดลายสวยตัวเรือนสวยนะครับดูหวานแล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบตัวเพชรกุหลาบเนี่ยเขาเป็นเพชรเหลี่ยมเก่าการเล่นไฟก็จะไม่มากเหมือนเพชร เกสรหรือว่าเพชรสมัยใหม่นะครับแต่ว่าก็ได้ความคลาสสิกของตัวเรือนขนาดของเขาเวลาใส่ขึ้นคอก็กำลังสวยใช้งานได้จริงแล้วก็ใส่ได้ในหลายๆโอกาสพี่ๆที่รักงานเก่า CF เลยครับ แหวนกระจุกเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงนะครับอยู่ที่ 80 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อยนะครับ 1 เม็ดขนาด 25 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยนะครับอีก 94 เม็ดรวม 55 ตังค์น้ำหนักรวม 3.14 กรัมขนาดแหวน 51 ราคาขายเพียง 24,500 บาทเป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่ราคาไม่สูงจนเกินไปแต่หน้าตาดูแพงน่าซื้อน่าใช้นะครับพี่ๆหลายท่านอาจจะกำลังมองหาแหวนเพชรสักวงหนึ่งซื้อแล้วนะครับได้ใช้บ่อยๆใส่ติดนิ้วก็ได้ใส่ทำงานก็ดีใส่ไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือว่าไป เที่ยวนะครับต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้กับหลายๆโอกาสวงนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาตัว เพชรนะครับทั้งเพชรยอดแล้วก็เพชรเม็ดเล็กๆเนี่ยขาวเล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยนะครับเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วจะได้หน้ากว้างประมาณนี้ ตัวเรือนของเขาเนี่ยดีไซน์แบบนี้เป็นดีไซน์คลาสสิกนะครับช่วยเสริมให้ตัวเพชรเม็ดยอดเม็ดละ 25 ตังค์เนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็วิบวับราคาถูกมากๆ CF ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวเรือนทองงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 88 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับตรงกลางเนี่ย3เม็ดรวม 60 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก 22 เม็ดรวม 28 ตังค์น้ำหนักรวม 8.85 กรัมขนาดแหวน 60 ราคาขายนะครับ 42,900 บาทวงนี้นะครับได้เพชรเม็ดใหญ่ตรงกลางเนี่ยตกเม็ดละ 20 ตังค์โดยประมาณขาวแล้วก็เล่นไฟดีครับส่วนข้างในเนี่ยก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับส่วนเพชรย่อยเล่นไฟดีไม่บอดเช่นเดียวกันครับมาในตัวเรือนแบบงานเก่าแท้ๆเลยแหวนแบบนี้ใส่ได้นะครับทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงโดยเฉพาะพี่ๆผู้ชายรูปทรงนี้เนี่ยดูเท่มากๆสามารถที่จะใส่นะครับเป็นแหวนใส่ติดนิ้วได้หรือแม้กระทั่งนะครับใส่ทำงานเนี่ยก็ดูเรียบร้อยดูไม่โอเวอร์จนเกินไปวงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าจะตอบโจทย์กับพี่ๆหลายๆท่านที่ชอบงานเรียบหรูดูไม่เยอะจนเกินไปตัวเพชรเล่นไฟดีแล้วก็ได้ความเก่าคลาสสิก CF ได้เลยครับ เข็มกลัดปลาคาร์ฟเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับนะฮะด้วยทับทิมพม่า สีแดงเลือดนกนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 195 เม็ดรวม 2.20 กะรัต น้ำหนักรวม 24.23 กรัม หน้ากว้าง 2.9 คูณ 6.1 เซนติเมตร ราคาขาย 99,900 บาท ปลาคาร์ฟตัวใหญ่นะครับ เป็นปลาคาร์ฟเพชร ซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานดีไซน์นะครับ จิวเวลรี่ที่สวยแล้วก็แตกต่างจากงานโดยทั่วไป ปลาคาร์ฟนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆเลยในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ความอายุยืน ส่วนตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนสวย เป็นงานกลส่วนครีบปลาด้านข้างสามารถขยับได้อีกด้วย ขนาดเห็นชัดแบบนี้กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนบุษราคัมหัวใจเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะเจียระไนรูปหัวใจเม็ดใหญ่ถึง 11.49 กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร 61 เม็ดรวม 3.22 กะรัต น้ำหนักรวม 13.14 กรัม ขนาดแหวน 54 ราคาขาย 255,000 บาท คุ้มมากๆนะครับ ตัวบุษราคัมเนี่ยคือความคุ้มมากๆเลย เพราะว่าได้บุษราคัมเม็ดใหญ่ 11 กะรัตกว่า แล้วก็สีสวยมากๆ สีของเขาจะเป็นสีน้ำโขงนะครับ เล่นไฟแล้วก็มีออร่า มีประกายออกมาจากเนื้อพลอยชัดเจน ตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวเพชรเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็ตำหนิน้อยเช่นเดียวกัน มาในตัวเรือนนะครับที่ ใส่แล้วอลังการ ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ เนี่ยฮะ เวลาใส่เทียบกับหน้านิ้วเนี่ยเห็นชัดจัดเต็มมากๆ แล้วก็บุษราคัมสีออกส้มแบบนี้ประกายดีแล้วก็ ดูโดดเด่นมากๆ คือเวลาใส่ออกงานนะครับ รับรองเลยว่าเด่นแน่นอน 1 บุษราคัมสีสวยนะครับ แล้วก็มีออร่า 2 เลยตัวเพชรสวย แล้วก็ 3 ขนาดได้ขนาดใหญ่ใส่ยังไงก็ดูตระการตาครับ คุ้มมากๆสำหรับพี่ที่รักแล้วก็สะสมงานพลอยเม็ดใหญ่ๆ CF เลยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วก็พี่ๆที่ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านนะครับ ทุกชิ้นเนี่ยก่อนจะส่งต้นกับนิกจะตรวจเช็คสภาพแล้วก็ ชุบล้างทำความสะอาดให้นะครับ รวมถึงจะมีใบรับประกันจากทางร้านให้ครับ การสั่งซื้อย้ำอีกทีเลยง่ายดายมากๆครับ สั่งซื้อเข้ามาที่ Line ID @boonpitak @boonpitak นะครับ เพิ่มเพื่อนที่ Line ID นี้ได้เลย หรือโทรเข้ามาที่ 081-6289156 ครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ เรามาพบกันอีกทีกับการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย